JK โนสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่ขนาด 3 งาน 30 ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านชั้นเดียว 1 หลังนะคะ น้ำไฟมีครบพร้อมเข้าอยู่ได้เลย อยู่ติดถนน ลาดยางคันคลองมะขามเฒ่าค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ลานซักล้าง และ 1 ห้องน้ำนะคะ มีพื้นที่เหลือๆไว้ทำประโยชน์อย่างอื่นอีกค่ะ ไม่ว่าจะปลูกสวนปลูกต้นไม้หรือว่า จะต่อเติมปลูกบ้านเพิ่มนะคะ ก็สามารถทำได้สบายเลยนะคะเพราะพื้นที่กว้างขวางเลยทีเดียวทำเลก็ดีด้วยนะคะ อยู่ติดถนนลาดยางเดินทางสะดวกค่ะ ห่างจากอบต.พลับพลาไชย 1.5 กิโลเมตร ห่างจากอำเภออู่ทอง 17 กิโลเมตร ห่างจากโลตัสอู่ทอง 21 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช 28 กิโลเมตร ห่างจากห้างโรบินสัน 30 กิโลเมตรนะคะ ตั้งอยู่ที่พลับพลาไชย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ราคาแปลงนี้ 1 ล้านถ้วนเท่านั้นนะคะ ราคาสุดคุ้มแบบน่าครอบครอง สนใจซื้อไว้ ไม่ว่าจะอยู่อาศัยเก็บไว้เก็งกำไร หรือว่าจะซื้อไว้อยู่ในอนาคต สามารถจับจองกันได้เลยนะคะ 1 ล้านบาทเท่านั้น บ้านพร้อมที่ดิน 330 ตารางวานะคะ ในวันนี้ JK โนขอนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ดินแปลงสวยราคาประหยัดจาก JK โนนะคะ สวัสดีค่ะ